สวัสดีครับ นี่พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่ครับ นี่ก็เป็น อี พี ที่ห้าสิบแปดนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นพระชุดเหมานะครับ เหมามานะครับ ในบ้านนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จแตกลายงานะครับ หลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะครับ หลังจะเรียบนะครับ จะมีรุ่นนี้จะทำออกมาจะมีหลังเรียบกับหลังหนังสือนะครับ หนังสือจะมีประมาณห้าแถวครับ ดูง่ายนะครับตรงนี้ คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ ตรงนี้ครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ รุ่นประวัติศาสตร์ปีสามหนึ่งนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังลายผ้านะครับ องค์นี้คิดสองร้อยพร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นนี่ครับ พระสมเด็จปกโพนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ปีลึกนะครับ ปีลึก ไม่รู้ที่นะครับ คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จปกโพนะครับ โพย้อยนะครับ ขาสิงมีสามชั้นนะครับ ข้างหลังจะเป็นยันนะครับ ยันกด เป็นเนื้อผงออกผงน้ำมันนะครับ องค์นี้คิดสองร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงกล้องให้ดูนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ แร่เม็ดมะขามขึ้นเต็มองค์นะครับ ครับ คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงกล้องให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งมานะครับ ก็เลยลงกล้องไม่ได้นะครับ องค์นี้เป็นพระปากน้ำนะครับ ปากน้ำรุ่นสี่นะครับ ดูข้างนะครับ มีรอยตัดนะครับ องค์นี้คิดสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับรายการต่อไปนะครับเป็น พิมพ์เหมือนหลวงพ่อโตนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์เล็กนะครับไม่ทราบเกจิสร้างนะครับ สนใจ แอดไลน์นะครับแคปรูปแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ คิดสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นนี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณ จีวรชัดๆนะครับแต่ว่าหลวงพ่อเงินนี่จะมีหลายบล็อกนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นบล็อกไหนรุ่นไหนนะครับ
อุ๊ย
หล่อเก่านะครับ
ไม่ว่าเข้ามาอีก
พิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ นะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ จะมีเศียร ประมาณเจ็ดนะครับเจ็ดเศียร เนื้อทองเหลืองนะครับตะไบนี่ครับ ปิดทองมาอย่างดีนะครับ ทองเหลืองลมดำนะครับ บางสำนักเป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ จากข้อมูลที่ได้หามานะครับบางที่ก็ พิมพ์ทรงคล้ายๆพระธาตุพนมครับแต่จะออกไปทางหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับถ้าไม่มีชื่อบอก รายการต่อไปนะครับ พระยอดธงนะครับ ยอดธงเนื้อตะกั่วหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ คิดสองร้อยนะครับสองร้อยพร้อมส่งนะครับ นี่แพ็คคู่เลยนะครับ แพ็คคู่อันนี้ เป็นหลวงพ่อจำเนียรนะครับ เป็นหนังหลวงพ่อจำเนียรนะครับ แต่ไม่ไม่รู้ว่าหนังอะไรนะครับ ความเป็นรูปพระมานะครับ คู่นี้คิดสามร้อยนะครับสามร้อยพร้อมส่งนะครับ สนใจพระเครื่ององค์ไหนสามารถแคปรูปนะครับส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับวันนี้ก็ ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ